สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ at เซเว่น เอ็ม Score นะครับก็เจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้ฟุตบอลน้อยมากนะครับจากปัญหาของไวรัสโควิดอย่างในวันนี้วันจันทร์นะครับเท่าที่ดูโปรแกรมเนี่ยจะมีแค่เอลีกของออสเตรเลียที่ยังแข่งขันได้นะครับแล้วก็จะแข่งขันแบบปิดสนามไม่มีแฟนบอลด้วยนะครับก็ไปวิเคราะห์กันทั้งสองคู่เลยครับไปที่เวลาช่วงบ่ายนะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับนิวคาสเซิลเจ็ตอันดับเก้าจะเปิดบ้านเจอกับเมลเบิร์นซิตี้รองจ่าฝูงครับ นิวคาสเซิลเจ็ตเนี่ยมีอยู่ยี่สิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้บริสเบนโรอามาศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับสามแนวรุกเป็นดิมิทรอสเปตาตอสนะครับเวสลีย์ฮูลาฮานครับรวมไปถึงรอยโดโนแวนนะครับสองนักเตะชาวไอร์แลนด์ครับฝั่งของเมลเบิร์นซิตี้เนี่ยมีสี่สิบแต้มเกมล่าสุดบุกชนะเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์มาสี่ต่อสองครับห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับแนวรุกนำโดยฟลองบารังกัวครับมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสมาเคลซูซาเอตามิดฟิลด์ชาวสเปนนะครับหน้าเป้าเป็นเจมส์แม็กคลีนครับที่เพิ่งจะซัดแฮตทริกได้ในเกมล่าสุดนะครับฤดูกาลที่เจอกันมาแล้วสองเกมครับเมลเบิร์นบุกถล่ม สี่ศูนย์ และเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ นะครับนี่เท่ากับว่าเป็นนัดที่สามในฤดูกาลนี้ครับอย่างไรก็ตามครับคืนนี้เมลเบิร์นบุกมาเหนือกว่านะครับผมมองว่านิวคาสเซิลช่วงหลังในบ้านก็ถือว่าดีขึ้นนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครในบ้านมาสี่เกมติดแล้วนะครับยิ่งเกมนี้เล่นในสถานการณ์ของโควิดด้วยผมมองว่าโอกาสที่นิวคาสเซิลเจ็ตจะมีแต้มมีสูงมากนะครับดูแล้วเชียร์เจ้าถิ่นครับนิวคาสเซิลเจ็ตไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ซื้อสองมุมนะครับคู่ต่อมา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเพิร์ธกลอรี่อันดับห้าเปิดบ้านเจอกับเวสเทิร์นยูไนเต็ดอันดับหกเพิร์ธกลอรี่เนี่ยมีสามสิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอซิดนีย์ เอฟ ซี มาศูนย์ต่อศูนย์ครับห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับแนวรุกมีเดียโก้คาสโตรครับข้างหน้าเป็นเจอลชิอาเนสและบรูโน่ฟอร์นาโรลี ฝั่งของทีมเยือนอย่างเวสเทิร์นยูไนเต็ด มีอยู่ยี่สิบเจ็ดแต้มครับเกมล่าสุดบุกถล่มอดิเลดยูไนเต็ดมา ห้าหนึ่ง นะครับช่วงหลังก็ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับสามแนวรุกอเล็กซานเดรียเดียมันติแล้วก็แม็กซ์เบอร์เกตนะครับรวมไปถึงเบอร์ซาเบริซ่าครับเกมแรกเจอกันเสมอ หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของเวสเทิร์นนะครับแน่นอนก่อนเกมเพิร์ธกลอรี่ถูกยกให้เหนือกว่านะครับคือช่วงหลังเวสเทิร์นดีขึ้นเยอะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเพิร์ธเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีนะครับพวกเขาชนะสี่จากหกเกมในบ้านแถมยังมีลุ้นพื้นที่ เอ เอฟ ซี Champions League ในรอบแบ่งกลุ่มหรือเอาง่ายๆว่าเป็นรองแชมป์นะครับดูแล้วเพิร์ธน่าจะเร่งเครื่องได้ในคืนวันนี้ครับผมมองว่าเล่นในบ้านจะเบียดชนะได้อย่างน้อยหนึ่งประตูในคืนวันนี้เชียร์เพิร์ธกลอรี่นะครับสรุปสองทีมคืนวันนี้ชอบไปที่นิวคาสเซิลเจ็ตและเพิร์ธกลอรี่ครับและเหมือนเดิมนะครับฝากด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา at เซเว่น เอ็ม Score อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ